สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเทคโนโลยี และการที่มันเนี่ยถูกเอามาใช้ในการที่จะวาดภาพแล้วก็ตีความประเทศต่างๆขึ้นมาดีกว่านะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็คงจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยณตอนนี้ AI อ่ะแม่งก้าวไกลมากๆถูกไหมเอา AI มาวาดรูปเนี่ยก็เทพมากเลย ยิ่งเป็นแบบ Midjourney V4 อย่างเงี้ยแม่งสวยมากเหมือนจริงมากนะครับ หรือนอกจากแบบ Midjourney เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีแบบ ChatGPT ถูกไหมตอนนี้ ChatGPT Pro ก็ได้ทำการแบบออกมาแล้วนะครับผมเสียเงินเนี่ยเดือนละ 42 ดอลลาร์นะครับหากใครอยากได้เอาไปใช้เนี่ยก็ลองเอาไปใช้กันได้ ทีนี้เองเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาดูผลงานของ AI กันดีกว่าว่า AI เนี่ยมองดูมนุษย์เป็นยังไงบ้าง ผ่านการตีความที่มี user หนึ่งใน TikTok เนี่ยที่ชื่อว่า i l u Fiesta เขาได้ทำการให้ AI เนี่ยลองวาดประเทศขึ้นมาดูนะครับหลาย ๆ ประเทศเนี่ยในฐานะวายร้ายนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า แต่ละประเทศเนี่ยจะถูกวาดออกมาเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันที่อเมริกาเลยนะครับมาอเมริกาเนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนตัวตลกมาเฟียเนาะแล้วก็แบบมีความแบบชุดสีสันก็เป็นธงของประเทศนะครับ ตรงนี้เองก็มีความเป็นอเมริกาคือแบบความมาเฟียอเมริกา เห็นปุ๊บก็ดูรู้เลยถูกไหมว่าเนี่ยอเมริกาแน่ๆแล้วก็ฉากเบื้องหลังเป็นตึกระฟ้าเนี่ยนะครับก็ดูเป็นแบบอเมริกาสุดๆไปเลย อันนี้คือแบบตรงนะ อันนี้ถือว่าแม่นแม่นแม่นอยู่เหมือนกัน AI ถือว่าวาดออกมาดี ต่อจากนั้นนะครับผมญี่ปุ่นนะครับเป็นเหมือนซามูไรปีศาจครับ อันนี้ก็ตรงนะครับผมคือแบบหลับตามองก็คงจะรู้ได้ว่าแม่งเป็นญี่ปุ่นนะครับ แต่เอาจริงก็มีความเหมือนแบบ Ninja Turtle เนาะมีความเหมือนแบบนินจาเต่าอยู่เหมือนกันแต่ก็โอเค ความเป็นซามูไรมันก็เป็นได้ที่เดียวนั่นแหละมันก็ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับผมเนี่ยก็ตรงไปนะครับจากนั้นไปดูชาติถัดมากันดีกว่านะครับชาติถัดมาเป็นอังกฤษนะครับผมอันนี้มีความ steampunk หน่อยๆ เพราะว่าอังกฤษเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่เริ่มปฏิวัติอุตสาหกรรมเนาะตรงนี้เองเนี่ยก็เหมือนแบบทหาร imperial อะทหารแบบอะไรดีวะ เรียกว่าไง Stormtrooper เวอร์ชันเป็นแบบปฏิวัติอุตสาหกรรม มีเครื่องจักรไอนงไอน้ำมาอะไรแบบนี้นะครับผมเหมือนเป็นทหารของจักรวรรดิชั่วร้ายก็ได้เหมือนกันเนาะถ้าแบบจะตีความเป็นวายร้าย แล้วก็มีธงอังกฤษมาบอกให้รู้นะครับผมว่านี่คืออังกฤษนี่คือธง Union Jack นะครับจากนั้นเองนะครับผมไปดูประเทศถัดไปกันเลย ประเทศถัดมาจีนนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนมังกรผสมกิเลนอะไรแบบนี้เนาะจะเรียกว่าเป็นกิเลนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเองอันนี้ก็ดูรู้เนาะแล้วก็มีโคมจีนเนี่ยอยู่ข้างหลังอีก ก็เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่านี่คือจีนนะครับอันนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน จากนั้นเองกาตาร์นะครับอันนี้เหมือนเทพซุสนะครับผมผสมกับความอาหรับเข้าไป ผมรู้สึกว่าเป็นซุสเวอร์ชันอาหรับนะครับผมแบบถูกว่าหรือไม่ก็มีความบินลาเดนหน่อยๆบินลาเดนเวอร์ชันเป็นซุสนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันได้จากนั้นเองนะครับผมต่อกันดีกว่านะครับกาตาร์ไปแล้วนะมาสเปนอันนี้เป็นวัวกระทิงเนาะแล้วก็มีผ้าสีแดงอยู่ผ้าสีแดงนี่ก็เป็นเหมือนแบบความมาทาดอร์ความแบบนักล่าวัวกระทิงแต่คราวนี้เป็นวัวกระทิงผู้เป็นนักล่าวัวกระทิงซะเอง เห็นปุ๊บก็รู้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นแบบ signature เป็นเอกลักษณ์ของประเทศสเปน ตรงนี้เองมาถึงตรงนี้ก็ถือได้ว่า AI เนี่ยฉลาดเหมือนกันเนาะแบบรู้ได้ว่าแบบมนุษย์เนี่ยจะเห็นปุ๊บเรารู้ได้เลยว่าประเทศนี้มันมีจุดเด่นคืออะไร จากนั้นต่อจากสเปนกันเลยดีกว่าครับ ต่อจากสเปนอียิปต์นะครับผม อันนี้เป็นอนูบิสนะครับ อ่ะ เห็นปุ๊บก็รู้เลยเหมือนกันนะ เฮ้ย AI แม่งฉลาดว่ะ คือแบบให้แค่บอกว่าโอเคเขียนประเทศนี้ให้มันกลายเป็นวายร้ายมา มึงวาดได้ขนาดนี้นี่มึงโคตรเจ๋งเลยนะ อันนี้ก็ชัดเจนอนูบิสนะครับผม จากนั้นเองนะครับตัวละครต่อมาอินเดีย อินเดียนี่มาเป็นช้างนะ เป็นปีศาจช้างนะครับ ตรงนี้เองก็คิดว่าภาพจำของอินเดียเนี่ยก็มีช้างศึกอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็นอกจากช้างศึกเองเนี่ยนะครับแบบเทพฮินดูอะไรแบบนี้ก็คงจะมีตัวของพระพิฆเนศเนี่ยเป็นหนึ่งในเทพที่ผู้คนเนี่ยจดจำมากที่สุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเป็นปีศาจช้างออกมาเนี่ยก็พอจะดูออก แต่อาจจะไม่ได้แบบชัดเจนเท่าซามูไรหรือว่าไม่ได้ชัดเจนเท่ากระทิงอะไรแบบนี้เนาะต่อจากนั้นเม็กซิโกนะครับผมเม็กซิโกมานี่ก็เหมาะเลยนะคือแม่งเป็นชุดแบบชุดเม็กซิโกเลยอ่ะมีความคาวบอยแต่เป็นแบบเม็กซิโกอ่ะเนาะแล้วก็แบบเรียกได้ว่าแบบอารมณ์เหมือนจะหยิบกีตาร์มาดีดอยู่แล้วเป็นกีตาร์เป็นอาวุธปะเนี่ยแล้วก็พอมันเป็นความกระดูกอ่ะก็มีความเหมือนแบบเทศกาลความตายในเม็กซิโกเนาะต่อจากนั้นในเปรูเนี่ยนะครับก็จะมาแบบอารยธรรมอินคาอารยธรรมแบบพวกเมโสอเมริกาเนาะพวกแบบอาซเทกอะไรแบบเนี้ยมายันเนาะอันนี้เองเนี่ยเห็นปุ๊บผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงบอสในเกมแล็กอะก็แบบ Orc Lord อะไรแบบเนี้ยนะครับผม Orc Hero หรือว่าจะเป็นคอร์โทคานจาก Mortal Kombat ก็เหมือนมากๆเหมือนกันแต่ก็โอเค represent ความเป็นเปรูออกมาได้ดีนะมาถึงตรงเนี้ยคือยังไม่มีอะไรดูไม่ออกเลยอะ AI แม่งทำมาดีมากต่อจากนั้นไปที่เนปาลกันดีกว่าครับเนปาลเนี้ยอาจจะเป็นอันแรกที่ผมดูไม่ออกละกันนะครับผมคือแบบว่าอะถ้าตัดอีข้างหลังออกไปอะอีพวกเจดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูออกยากมากเลยนะมันเหมือนเป็นแค่ปีศาจมีเขาเฉยๆอะถูกไหมแล้วก็ต่อให้มีเจดีเองอะบางทีผมก็อาจจะดูไม่ออกอาจจะดูเป็นภูฏานบ้างหรือว่าอาจจะดูเป็นอินโดบ้างก็ได้ถูกไหมเป็นไทยก็ยังได้เลยนะครับเหมือนแบบเหมือนใส่โจงกระเบนนะก็มีความเป็นไทยได้เหมือนกันนะครับผมก็ดูมีความแบบดูยากหน่อยอันนี้แต่อันอื่นเนี่ยดูชัดเจนหมดต่อจากนั้นไปดูอันอื่นต่อดีกว่าอาร์เจนตินานะครับอันนี้ดูออกแน่นอนเพราะแม่งคือเมสซี่เวอร์ชันเป็นราชาผู้ชั่วร้ายนะครับคือเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่า <laughs> นี่แม่งเมสซี่ชัดๆนี่แม่งคือเมสซี่เลยอาร์เจนแม่งคือเมสซี่เลยจากนั้นเองครับนิวซีแลนด์อันนี้พอดูออกหน่อยแต่จะแยกยากเนาะระหว่างแบบนิวซีแลนด์กับออสเตรเลียก็ดูเป็นเหมือนแบบชนเผ่าอะไรแบบนี้นะครับผมชนเผ่าในออสเตรเลียก็ดูแบบจริงๆถ้าถามผมเองผมเห็นอันเนี้ยผมอาจจะนึกว่าออสเตรเลียมากกว่าเหมือนแบบชาวเมารีอะไรแบบเนี้ยนะก็จะมีความแบบเหมือนดูแบบเขาเรียกว่าอะไรเล่นรักบี้อะไรแบบแต่จริงๆนิวซีแลนด์ก็ได้แหละอันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับผมแต่ถ้าเป็นผมมาความคิดแรกมันจะไปที่ออสเตรเลียซะมากกว่าต่อจากนั้นเองนะครับกรีซนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้แบบยากอะไรคือเห็นปุ๊บก็รู้เลยเนาะเป็นอัศวินแบบกรีกโบราณนะครับผมก็เห็นกันง่ายต่อจากนั้นเองสกอตแลนด์นะครับผมนี่มันฮิโซกะจาก Hunter x Hunter ปะเนี่ยเทื่อนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรที่มีความสกอตแลนด์อยู่ในนั้นนะครับผมอันนี้ก็ดูไม่ออกเหมือนกันอาจจะเป็นผมแดงละมั้งที่เหลือดูไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ไปต่อกันดีกว่านะครับผมมีนี่ด้วยมาดากัสการ์ Rocket Raccoon ชัดๆเลยมาดากัสการ์สัตว์เยอะก็เข้าใจได้ก็พอ get อยู่เหมือนกันแต่อาจจะถ้าให้เดาเลยเนี่ยอาจจะเดายากหน่อยอาจจะเดาแบบเฮ้ยในป่าอเมซอนมะเนี่ยคือแบบมันก็เดายากอ่ะอันเนี้ยคือผมสำหรับผมเองผมว่าผมเดาไม่ถูกต่อจากนั้นไปดูชิลีกันดีกว่านะครับผม ชิลีเองเนี่ยนะครับก็มีความแบบเมโสอเมริกาเนาะก็ตรงนี้เองเนี่ยก็คล้ายๆเปรูก็อาจจะเดาได้ว่าอยู่ในแถบแบบ แถบเขาเรียกว่าอะไรแถบอเมริกาใต้แต่จะไม่ได้รู้แน่ชัดว่ามันคือประเทศอะไรนะครับต่อจากนั้นเองนะครับผมไอร์แลนด์อันนี้เดาไม่ยากนะครับผมก็เป็นอีผู้ตัวเขียวๆนี่ก็ตรงดีก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับต่อจากนั้นเองโรเมเนียนะครับอันนี้เดาไม่ยากนะครับผมแดคูล่านะครับอ่ะอันนี้คือแบบเห็นปุ๊บรู้เลยโรเมเนียแน่ๆนะครับผมเพราะว่าแบบมันเป็นแบบ เจ้าแห่งแวมไพร์เป็นบ้านแห่งแวมไพร์ก็เดาไม่ยากเลยนะครับผมจากนั้นเองนะครับโปแลนด์เป็นมังกรนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมโปแลนด์เป็นมังกรผมอาจจะโง่ไปหน่อยแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็ดูมีความเป็นมังกรยุโรปแหละแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันเป็นโปแลนด์นะครับจากนั้นเดนมาร์กนะครับผมเดนมาร์กเองก็ดูเป็นนางเงือกพร้อมกับแก๊งฉลามก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดูไม่ออกเหมือนกันครับจากนั้นโคลัมเบียนะครับผมอันนี้คือแบบแก๊งค้ายาเวอร์ชันแบบ cyberpunk นะครับผมอันนี้ก็พูดตรงๆว่าก็ดูไม่ออกหรอกว่าเป็นโคลัมเบียแต่ถ้าบอกว่าเป็นโคลัมเบียเนี่ยก็รู้สึกว่าก็มีความเข้ากันได้คือนึกถึงแบบหน้าปาโบเอสโคบาขึ้นมาก่อนเลยนะจากแบบซีรีส์นาคอสแบบนี้ก็ลองไปดูกันได้มันเป็นเรื่องจริงคือแบบโคลัมเบียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่ที่ดังมากๆเรื่องแบบการขนส่งยาการผลิตยาอะไรแบบนี้และนี่ก็ครบทุกประเทศที่เขาทำออกมาที่เห็นกันในโพสต์จาก Facebook นะครับผมก็ลองไปติดตามใน TikTok Original กันได้หากท่านผู้ชมเนี่ยมีข้อมูลอะไรน่าสนใจหรืออยากรู้เรื่องราวอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ